สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกครั้งครับ วันนี้ก็จะมาทำวิดีโอที่ด้วยวิดีโอที่ผมสอนมาในตอนต้นนะครับ คือเราทำลิงก์ให้สั้นลงแล้วก็แปลงเป็น QR code หนึ่ง QR code ใช่ไหมครับ ซึ่ง Form ใครก็ Form มันเป็นหนึ่ง QR code เป็น QR code ของ Form นั้นๆไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นหน่วยงานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มี QR code ที่มันมากเกินนะครับ มันจะทำให้เกิดความสับสนนะครับ ผมก็เลยใช้ตัว Blogger นะครับ เป็นการเขียนเว็บแบบง่ายๆนะครับ เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อที่จะใช้เพียง QR code เดียวนะครับ พอเราสแกนเข้าไปมันก็จะเด้งหน้าของตัว Blogger ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดเลือกในนั้นนะครับ ว่าเราจะไปในหน่วยงานไหนไปใช้ใน Form ของอะไรอะไรต่อไปครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมครับก็จะมีตัว RiD Finity หนึ่งนะครับที่เป็น Form นะครับ แล้วก็ RiD Finity สอง ที่เป็น Form แล้วก็ RiD Finity สาม ที่เป็น Form ที่เราได้ทำกันไว้ในวิดีโอก่อนๆนะครับ แล้วก็จะเอามารวมไว้ในตัว Blogger ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ตัว Blogger แล้วเราก็เอาตัว Blogger นะครับ มาทำเป็น QR code นะครับ มันจะเหลือ QR code เดียวครับ เรามาดูกันครับ อันดับแรกครับเราเข้ามาที่ตัว Blogger ก่อนครับผมตัวนี้ ตัวนี้ครับก็คือพอเข้ามาถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งเริ่มใช้กันก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อไปเลยครับ ผมจะใช้คำว่าแจ้งเครื่องจักรเสียนะครับผม ครับผม แล้วก็ดำเนินการต่อไปยัง Blogger ครับผม ครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับบล็อกใหม่ สร้างบล็อกใหม่ครับผม แล้วหัวข้อตรงนี้ก็เป็นแบบเดียวกันครับ การแจ้งเครื่องจักรเสียนะครับ การ แจ้ง เครื่องจักรเสียนะครับ ครับผมแล้วก็ที่อยู่นะครับ ผมขอใช้เป็นคำว่า list เก้าเก้า แล้วกันเนาะ แล้วก็ดูครับว่าอ่ะที่อยู่บล็อกนี้สามารถใช้ได้ครับ ก็คือเราใช้ตรงนี้ได้ กดไปเลยครับ สร้างบล็อกครับ เรากดสร้างบล็อกไปแล้วนะครับ แล้วเราก็รอให้มันเข้าไปอยู่ในหน้าบล็อก โอเคครับ เราจะได้หน้านี้มาครับ มันจะถามว่าเราจะใช้โดเมนไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้โดเมนเราต้องเสียตังค์จดโดเมนนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องครับ เรากดกากบาททิ้งไปเลยครับผม เราจะได้แบบนี้ออกมานะครับ เราปิดตรงนี้ไป แล้วเราก็มาที่ตรงนี้ครับ บทความใหม่ครับ ตรงนี้คลิกไปเลยครับ บทความใหม่ ครับ มันจะได้หน้าตาแบบนี้มานะ แล้วเราก็ตรงนี้เลยครับ การแจ้งเครื่องจักรเสีย การ แจ้ง เครื่อง โอ้ขอโทษครับ การแจ้งเครื่อง จักรเสียนะครับ โอเคครับแบบนี้แล้วเราก็ทำให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางครับเหมือนตัว Word เลยครับทำให้มันตัวหนาทำให้มันตัวใหญ่ครับแบบนี้แล้วก็ใส่สีให้มันไปนะครับผมได้แบบนี้ครับแล้วเราก็เลือกเป็นต่อไปก็จะเป็นหน่วยงานหน่วยงานก็จะมีที่ผมทำไว้ก็คือ Form RiD Finity หนึ่ง RiD Finity สอง แล้วก็ RiD Finity สาม นะครับก็คือผมจะใส่ไปเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นใช้การ Copy เลยนะครับ เพื่อความไวนะครับ ครับแล้วก็ทำการวางไปเลยครับ วางไปเลย แล้วก็แก้ไขจากหนึ่งนะครับก็เป็น เป็นสองครับผมแล้วก็เป็น สาม ตรงนี้ครับก็ทำให้มันเล็กลงมานิดนึง เพื่อนๆอาจจะใช้เป็น รูปภาพก็ได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเปลี่ยนไปใช้เป็นรูปภาพก็ได้ ผมขอเปลี่ยนสีตัวนี้ครับเป็นสีน้ำเงิน ครับเราจะได้แบบนี้ออกมานะครับผมแล้วทำยังไงต่อเราก็มาคุม สีฟ้าครับที่ตัว list ที่หนึ่งตัวนี้แล้วก็เลือกคำว่าลิงก์ครับตัวนี้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้นะครับแล้วเราก็มาเลือกตัวนี้ครับเข้ามาที่ Form list ที่หนึ่งแล้วกดส่งที่เราทำให้ลิงก์มันสั้นลงครับแบบนี้กดอันนี้แล้วก็กดทำให้ลิงก์สั้นลงครับ Copy มาครับตัวนี้คัดลอกมา แล้วก็มาวางตรงนี้ครับผม แล้วก็ตกลงไปครับ อันที่สองอันที่สามก็ทำแบบเดียวกันครับอันที่สองเราก็มากดที่ลิงก์ครับ เข้ามาอันที่สองอันนี้กดส่งนะครับแล้วก็เลือกทำลิงก์ให้สั้นลงครับผม แล้วก็คัดลอกมาครับ มาวางไว้ที่ Blogger อันนี้นะครับวางไว้แล้วก็ตกลงไปครับ แล้วก็มาอันที่สามครับ ส่งครับผมกดทำลิงก์ให้สั้นลงนะครับ Copy มาครับผมแล้วก็มาที่บล็อกสามอ่ะอันนี้ครับคุม คุมไปนะครับแล้วก็กดลิงก์ครับผมแล้วก็วางครับผม แล้วก็ตกลงไปครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้ตัว Blogger แบบง่ายๆเข้ามาแล้วเกิดเพื่อนๆต้องการให้มันสวยก็เอาไปแต่งโดยการจากเปลี่ยนจากตัวหนังสือไปเป็นรูปภาพก็ได้นะครับอะไรแบบนี้แล้วก็คลิกแบบเดียวกันก็คือเราก็คลิกที่รูปภาพแล้วก็เลือกลิงก์ก็คล้ายๆกับตัวหนังสือแบบนี้นะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็กดเผยแพร่ครับผม ครับเราก็จะได้ตัวบล็อกตัวนี้มาครับแล้วกดตรงดูครับผมกดคำว่าดูมันก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมาให้เราครับทีนี้เราจะจัดแต่งยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็มาจัดแต่งกันเองนะครับผมจะทำแบบอย่างง่ายๆให้ดูครับแล้วก็เรามากดตรงนี้ครับ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ copy เลยครับแล้วเราก็เอามาวางไว้ที่ตัวการทำ QR code จากวิดีโอก่อนที่ผมได้ทำให้ดูทำแบบเดียวกันครับกดมาที่ ยู อาร์ แอล ครับผมแล้วก็วางไปครับเราจะได้ QR code มาครับกด save ครับผมเลือกไฟล์ พี เอ็น จี ครับกด save ครับผม มันก็จะโหลดมาครับตัวนี้ โหลดมาครับ เราเปิดในโฟลเดอร์ครับผม เปิดมาเลย ครับ เปิดโฟลเดอร์มาเราจะได้ตัวนี้ครับ ตัว QR code png ตัวนี้ครับ เราก็เปิด หรือปริ้นออกไปให้หน่วยงานใช้กันครับ ก็คือผมขอเปิดเป็นตัวนี้แล้วกันครับ เราจะได้ตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะทำการสแกนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเข้าในโทรศัพท์แล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ผมได้เคยสอนวิธีการสแกน QR code ในวิดีโอก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ครับผม แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาที่หน้าแรกครับผม แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ที่เป็นรูปคนที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงมุมบนขวาครับผม ข้างๆกับเฟือง แล้วก็กดไปที่คำว่า QR code ครับผม ครับ เราจะได้แบบนี้มานะครับ แล้วเราก็มาสแกนครับผม ครับ ผมขออนุญาตสแกนครับผม ครับ มันก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้มาครับ ให้เรากดไปครับ พอกดไปแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ครับ หน้าตัว Blogger ที่เราได้ทำวันได้ทำไว้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกหัวข้อครับผมว่าเราจะไปทำ Form ของ หน่วยงานไหน เท่ากับว่าตอนนี้เรามีทางเข้าเพียงทางเข้าเดียวคือ QR code เดียว แล้วเราก็มาเลือกหน่วยงานเอานะครับ ว่าเราจะไปตอบแบบ Form ในหน่วยงานไหนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเข้าตัว RiD Finity หนึ่ง ให้ดูครับ แล้วก็ RiD Finity สาม อันเป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับคนนี้ผมกด RiD Finity หนึ่ง มาแล้ว มันก็ทำการโหลดมาที่หน้าของ Form RiD Finity ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ผมว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปที่ตัวนี้เลยครับ กลับมาที่หน้าตัวนี้ใหม่ แล้วก็กด RiD Finity สาม หรือเพื่อนๆจะปิดแอปไปก็ได้ แล้วก็มาสแกน QR code ใหม่ก็ได้ แล้วก็กดมาที่ RiD Finity สาม ครับ ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ มันก็จะเด้งมาที่หน้าเบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับ ที่เป็นตัว Google Form ครับ เราก็ทำการกรอกเข้าไปครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ในการที่เราจะทำตัวทางเข้า Form หลายๆ Form ให้เหลือเป็นทางเข้าเดียวเพื่อเอาไปใช้งานให้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมี คำถามตรงไหนสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้ที่ ใต้วิดีโอนะครับ หรือแม้กระทั่งแฟนเพจ RiD Finity หรือ Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้ครับ ผมรับรองว่าตอบให้ทุกคนแน่นอนครับผม แล้ว วิดีโอซีรีส์ชุดนี้ในการทำตัว Form แจ้งเตือนผ่าน Line ลิงก์ตัวชี้เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เอา Blogger เข้ามาช่วยเพื่อทำให้ QR code ไม่มากครับ ทำให้เหลือ QR code เดียว แล้วเราก็สแกนเข้าไปเพื่อไปเลือกหน่วยงานที่เราจะตอบใน Form นั้นๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงทำกันได้ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดทั้งหมด เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ที่ช่อง RiD Finity จะทำมานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ